ท่านประธานเย็นชาที่แปลว่าสามีร้อนแรง คำเตือนนิยายเรื่องนี้เป็นแนวชายรักชายตัวละครฉากสถานที่ในเรื่องไม่มีอยู่จริง เนื้อเรื่องทั้งหมดเขียนขึ้นจากจินตนาการของผู้แต่งเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ตอนที่ 4 ท่านประธาน ผมเดินเข้ามาภายในห้องชุดสูทหรูของคอนโดมิเนียมใหญ่ใจกลางเมือง ตาเหลือกหันมองสำรวจห้องพักไปรอบๆด้วยความตื่นเต้นดีใจผสมกังวล ทำไมไม่ชอบอย่างนั้นเหรอ แฟนคนแรกของผมเดินเข้ามาสวมกอด ผมไม่ได้ฝันไปจริงๆใช่เปล่าคุณกับผมเราเป็นแฟนกันจริงๆเหรอ เด็กขายนมเปรี้ยวตรงสี่แยกไฟแดงกับพ่อเทพบุตรสุดหล่อเจ้าของรถหรูกับห้องพักใหญ่โตคนนี้น่ะเหรอจะมาชอบคนอย่างผม นี่มันชีวิตจริงไม่ใช่ละครน้ำเน่าหลังข่าว คนหล่อๆรวยๆที่ไหนจะมาตาต่ำคว้าเด็กข้างถนนอย่างผมไปทำแฟน ทำไมเธอถึงคิดว่าเราจะเป็นแฟนกันไม่ได้ ทุกอย่างมันดีเกินไปจนเหมือนความฝัน ถ้าหากว่ามันเป็นความฝันผมกลัวว่าผมจะติดใจความหรูหราสุขสบายแล้วหลงระเริงอยู่ในนั้นมากจนเกินไปผมเลยอยากจะตื่นขึ้นมาเร็วๆถ้าเรื่องของเราเป็นความฝัน เวลาที่เธอตื่นขึ้นมามันจะกลายเป็นฝันเปียกนะรู้ไหม เฮ้อคุณนี่มันทะลึ่งจริงๆเลย กวี ก้นระบมของผมรองรับแรงบีบจากฝ่ามือใหญ่สายตาเป็นประกายวับวามแวววาวทำให้ผมเดาทางแฟนหื่นออกทันที นี่อีกแล้วเหรอ ฉลองห้องใหม่ของเธอไง จะบอกว่าฉลองห้องใหม่แบบภาพรวมก็คงทำนองนั้นเพราะวันหยุดที่เหลือผมกับคุณปานัทชวนกันทดสอบความแข็งแรงของเฟอร์นิเจอร์เกือบทุกชิ้นในห้องตั้งแต่โต๊ะเตียงตู้ชั้นวางของลามออกไปจนถึงระเบียงเตียงสนามอ่างล้างจานโต๊ะกินข้าวจนเราสองคนสรุปได้ว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นแข็งแรงได้มาตรฐานดีเพราะมันสามารถรองรับน้ำหนัก60กิโลกรัมของผมได้และที่สำคัญทนทานต่อแรงกระแทก ผมไปทำงานก่อนนะ ปลายเท้าเขย่งขึ้นไปหอมแก้มสาก ตั้งใจทำงานล่ะ แฟนหนุ่มเดินออกมาส่งพร้อมจูบหวานตรงหน้าประตูก่อนจะจูบลากันในเช้าวันจันทร์อันสดใสเพราะผมไม่จำเป็นต้องรีบแหกขี้ตาตื่นตี 5เพื่อนั่งรถมาทำงานเพียงแค่ลงลิฟต์แล้วเดินเท้าออกมาพ้นรั้วคอนโดเดินเตร่ไปอีกไม่กี่สิบเมตรก็ถึงอาคารสำนักงานใหญ่ที่ผมแค่แตะนิ้วกดลิฟต์ขึ้นไปอีก40ชั้นก็ถึงแผนกผมแล้ว พี่ทำไมวันนี้ดูวุ่นวายกันจัง ผมหมุนเก้าอี้หันกลับไปถามรุ่นพี่ที่ทำงานเมื่อสังเกตเห็นว่าวันนี้ดูทุกคนในออฟฟิศลุกลี้ลุกลนมากกว่าทุกวัน ต้องวุ่นวายสิเลขาของคุณเฮนรี่แจ้งเข้ามาในไลน์กลุ่มว่าวันนี้พ่อจะมา พ่อจะมาพ่อใครครับหมายถึงคุณเฮนรี่เหรอ ไม่ใช่คุณเฮนรี่หรอกแต่เป็นคุณนัทรักษาการตำแหน่งท่านประธานแทนคุณเฮนรี่ อ๋อ ผมพยักหน้าร้องอ๋อไปอย่างนั้นทั้งที่ตัวเองไม่เคยเข้าใจเท่าไหร่ แล้ววันนี้ถ้าไม่มีใครแจ้งซ่อมหรือว่าเรียกให้ไปที่ไหนก็นั่งอยู่แต่ในนี้นะอย่าเที่ยวออกไปเดินเพ่นพ่านล่ะ นี่เขาดุขนาดนั้นเลยเหรอครับ เกินกว่าคำว่าดุแค่เดินผ่านนี่เหมือนถูกสาปให้กลายเป็นหินเข้าประชุมด้วยทีไรเหมือนถูกจับขึ้นแท่นประหารขนาดหัวหน้าว่าเจ๋งๆเจอคุณนัทเข้าไปยังนั่งหงอเป็นหมาหงอยเลยนะ ขนาดนั้นเชียว นะสิ วีโชคดีแล้วที่เป็นแค่เด็กใหม่ยังไม่ผ่านทดลองงานเอาไว้รอผ่านโปรพ้นช่วงทดลองงาน3 เดือนเมื่อไหร่หัวหน้าเขาก็พาไปแนะนำตัวเองนั่นแหละ ทำไมต้องรอผ่านทดลองงานล่ะครับ ก็ถ้ายังไม่ผ่านทดลองจะพาไปแนะนำตัวทำไมเล่าที่นี่มีพนักงานเข้าๆออกๆเยอะแยะทางผู้จัดการฝ่ายบุคคลเลยตั้งกฎมาว่าเอาไว้รอให้ผ่านทดลองงานแล้วค่อยพาเข้าไปมันจะได้ไม่เสียเวลาคุณนัดด้วย อ๋ออย่างนี้เอง ผมพยักหน้าหงึกๆแล้วหมุนเก้าอี้กลับไปนั่งในฐานะเด็กใหม่ที่ยังไม่ได้รับมอบหมายงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแถมยังถูกกำชับนักหนาว่าให้นั่งอยู่แค่ภายในแผนกตลอดช่วงเช้าผมจึงได้แต่นั่งหายใจทิ้งไปเปล่าๆเพราะเท่าที่รู้คือเหล่าบรรดาหัวหน้ารองผู้จัดการและผู้จัดการทุกแผนกถูกเรียกให้เข้าประชุมกับท่านประธานกันหมดกระทั่งอีก5 นาทีจะถึงเวลาเที่ยงตรงทุกคนจึงค่อยๆทยอยเดินกลับเข้า เป็นไงพี่รอดไหมเสียงตะโกนทักทายหัวหน้าและรองหัวหน้าจากพนักงานที่นั่งยืดคอมองแถวตอนเรียง3ของตัวแทนแผนกไอทีที่เข้าร่วมประชุมในช่วงเช้าที่ผ่านมา เช้านี้รอดรอบ่ายอีกที หัวหน้าแผนกหนวดเฟิ้มทิ้งตัวลงไปนั่งแผ่สภาพเหมือนคนหมดเรี่ยวหมดแรงบนเก้าอี้ทำงาน ผมลาป่วยได้ไหมพี่นั่งตัวเกร็งไปหมดแล้วคนอะไรนั่งเฉยๆก็ยังน่ากลัว ไม่ได้เข้าไปด้วยกันเผื่อมีอะไรมึงจะได้ช่วยเก็บศพกูและเอามาส่งให้ลูกเมีย ติ้งเสียงข้อความแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดึงผมให้กลับออกมาจากวงสนทนาของบรรดาพี่ๆข้อความบอกกล่าวจากแฟนหนุ่ม ให้ขึ้นไปกินข้าวบนร้านอาหารชั้น50นับเป็นข่าวดีสำหรับเที่ยงนี้ วีไปกินข้าวกันเห็นพวกสาวๆฝ่ายการเงินบอกว่ามีร้านขนมจีนบุฟเฟ่มาเปิดใหม่ที่ชั้น20ไปลองกันไหม วันนี้ผมมีนัดแล้วครับพวกพี่ไปกินกันก่อนเลย เอ้าเหรอได้แล้วไม่ไปเหรอ พี่คนเดิมกวักมือเรียกให้ผมเดินเข้าไปในลิฟต์โดยสารขาลงแต่จุดประสงค์ของผมคือต้องการจะขึ้น พี่ไปก่อนเลยครับ พอดีผมจะขึ้นไปชั้นบน ผมชี้นิ้วขึ้นไปบนเพดานพอดีกับลิฟต์โดยสารอีกตัวเลื่อนขึ้นมาเปิดอ้าออกผมจึงรีบก้าวขาเข้าไปด้านในแล้วกดหมายเลขชั้นที่ต้องการ ทันทีเมื่อประตูลิฟต์เปิดคนที่ชวนผมมากินข้าวก็ยืนรออยู่ตรงทางเข้าร้านอาหารที่ผมพยายามยืนเอียงคอตะแคงซ้ายตะแคงขวาก็อ่านไม่ออกสักทีบรรยากาศภายในร้านจัดตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นตั้งแต่มีซุ้มต้นซากุระปลอมออกดอกสีชมพูพลาสติกตรงทางเข้า 3-4 ต้น พนักงานต้อนรับยืนโค้งคำนับร้องคอนนิจิวะตั้งแต่พื้นรองเท้าผมแตะเข้าไป หากแต่ด้านในเงียบสงบจนเหมือนร้านใกล้เจ๊งเพราะผมไม่เห็นลูกค้าสักคนจนมาร้องอ๋อเมื่อเห็นว่าด้านในมันถูกแบ่งแยกออกเป็นห้องส่วนตัวเล็กๆอาหารญี่ปุ่นเหรอ ผมนั่งยิ้มให้เมนูอาหารในสมุดเล่มใหญ่ปลาดิบปลาสุกมีให้เลือกละลานตาดูน่ากิน ชอบไหม ชอบมากเลยขอบคุณครับ รางวัลล่ะ แก้มขาวเอียงข้ามยื่นข้ามโต๊ะ ผมหันไปมองประตูไม้บานเลื่อนที่พนักงานสาวหน้าหมวยสวมชุดกิโมโนเพิ่งเดินออกไปจากนั้นกระโดดข้ามโต๊ะใหญ่ไปปล้ำจูดดูดปากกับคนที่ใจดีที่อุตส่าห์มาเลี้ยงมื้อเที่ยง กลับห้องกันไหมสักชั่วโมง ฝ่ามือเลี้ยวโค้งสอดผ่านช่องว่างระหว่างกระดุมเสื้อเชิ้ตของผมเข้าไปบดปุ่ม นี่คุณทำอะไรนี่มันในร้านอาหารนะ ใช่ แต่ฉันเลือกห้องพิเศษไพรเวท หน้านิ่งก้มลงมาตอบเสียงเรียบ เดี๋ยวพนักงานเสิร์ฟก็เข้ามาเห็นหรอก เขาต้องเคาะประตู จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เอาได้ไหมล่ะฉันทำได้นะ ไม่เอาผมหิวข้าว แต่ฉันหิวเธอ ปากอยากขยับลงมาเม้มดูดซ่อคอเสียงดังจ้วบจากนั้นจับผมเอ็นหมุนลงมานั่งบนตักมือไว้แอบปลดกระดุมเสื้อหลุดไปหลายเม็ด คุณปนัดเดี๋ยวคนเข้ามาเห็น ไม่มีใครเห็นหรอกที่นี่พนักงานทุกคนหูหนวกตาบอดทั้งนั้น หา ผมเอียงคอลงไปมองหน้าคุณปนัดท่าทางจริงจัง ฉันหมายถึงต่อให้เราสองคนนอนเอากันตรงนี้ พนักงานที่นี่เขาก็จะทำเหมือนไม่เห็นอะไร เสื้อเชิ้ตทำงานถูกถลกร่นลงมาแทนที่ด้วยกลีบปากขบเม้มยอดอกจนผมสะดุ้ง เสียงดูดปากลากลิ้นของเราสองคนกลบเสียงพนักงานที่เข้ามาเพื่อเสิร์ฟอาหาร 2-3 รอบจนครบตามเมนูที่สั่งไปและก็เป็นจริงอย่างที่คุณปนัดบอก คือเขาทำเรากับเราสองคนเป็นอากาศ คุณพอก่อน ผมยกมือขึ้นไปยันปลายคางแหลมเอาไว้ไม่ให้ก้มลงมาจูบซ้ำ แต่ฉันอยาก เก็บไปทำที่บ้านนี่มันร้านอาหารแถมผมหิวจนไส้จะขาดแล้วขอกินก่อนนะเดี๋ยวผมต้องรีบกลับไปทำงานอีก ผมรีบขยับเสื้อให้มันเข้าที่เข้าทางแล้วติดกระดุมกลับที่เดิมจนครบ เจ้าของดวงตาขวางขุ่นจ้องผมเหมือนไม่ค่อยพอใจนัก ที่รักไว้คืนนี้กลับไปผมจะจัดให้เต็มที่เลยนะตอนนี้ผมหิวจริงๆผมเป็นโรคกระเพาะด้วยนะคุณไม่รักไม่สงสารผมเหรอ ตัวเอียงโน้มลงไปโอบเอวหอมแก้มคนหน้าบึ้งประจบเอาใจ ถ้าอย่างนั้น กินข้าวก็ได้ เสียงสะบัดจนหลับตาฟังก็รู้ว่าเจ้าของหน้าบูบี้นี่กำลังงอน อย่างนั้นผมป้อนคุณดีไหม ผมใช้ตะเกียบคีบปลาอะไรก็ไม่รู้ที่มันชิ้นใหญ่ๆใส่ปากจากนั้นยืดตัวขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าใช้ลิ้นประคองป้อนปลาครึ่งหนึ่งผ่านลงไปยังกลีบปากหนาที่ค่อยๆคลี่ยิ้มออกมาได้ในที่สุด เที่ยงนี้กินปลาดิบไปก่อนนะครับเอาไว้คืนนี้ผมจะให้กินเนื้อสดกับต้มแซ่บกระดูกอ่อน มื้อเที่ยงที่กินกันไปเอาขาเขี่ยกันไปผมละนั่งขำแทบตายเมื่อเห็นมือเกรงยื่นออกไปเซ็นบิลจ่ายค่าอาหารผมเดินกลั้นขำตามหลังร่างสูงมาหยุดยืนรอลิฟต์เพื่อกลับไปทำงานตามเดิม มันนี่เลย ทันทีเมื่อประตูลิฟต์ปิดมือหนักคว้าท้ายทอยดึงผมเข้าไปหาทันที จูบหนักลากลิ้นผมออกมาดูดจนปากเกือบแตกจนเสื้อผมยับยู่ยี่อย่างกับผ้าเช็ดตีน คุณเสื้อผมยับหมดแล้วอ่ะคืนนี้จะเล่นให้ยับเลย ไม่ใช่แค่เสื้อด้วย เสียงเหี้ยมกระซิบลงมาข้างหูก่อนประตูลิฟต์จะเปิดออกช้าๆแล้วมีคนเดินสวนเข้ามา 3-4 คน ผมแกล้งขยับเดินร่นถอยหลังเข้าไปยืนชิดติดกับแฟนแล้วแกล้งถูก้นเบียดมือหนึ่งยื่นมาบีบก้นจนผมเกือบหลุดร้องคาขึ้นมากลางลิฟต์ ผมไปนะ ก่อนเดินออกไปผมยื่นมือไปบีบเป็นการแก้แค้นแล้ววิ่งออกจากลิฟต์กลับเข้าแผนกตัวเองทันทีตอนบ่ายผมได้ทำงานนิดหน่อยคือการลงไปเบิกคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่แล้วนำไปติดตั้งให้กับพนักงานใหม่ที่อยู่ฝ่ายบัญชีผมลีลาแกล้งทำงานช้าๆเพราะขี้เกียจลงไปนั่งเล่นว่างๆที่แผนกตัวเองจนมาสะดุ้งโหยงโผล่หัวขึ้นมาจากงานในมือ ตอนได้ยินใครสักคนร้องไห้ฮือๆพร้อมเสียงซุบซิบนินทาตามประสาสาวๆไม่เป็นไรหรอกคุณนัทเขาก็ดุไปอย่างนั้นแหละ นั่นสิไม่ต้องคิดมากใครๆก็เคยทำงานพลาดกันทั้งนั้น แต่ยังไม่เคยมีใครดุหนูอย่างนี้มาก่อนเลยนะพี่หนูจะลาออก จะออกทำไมเดี๋ยวแก้ตารางที่ทำไปแล้วส่งไปให้คุณนัทดูใหม่ก็เท่านั้นเองอีกอย่างปกติคุณนัทแวะเข้าบริษัทอาทิตย์ละแค่ 1-2 วันเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเขาก็กลับลงไปดูงานที่กระบี่แล้ว เมื่อเช้าเห็นอารมณ์ดีๆอยู่เลยไปกินข้าวเที่ยงมาแล้วทำไมอารมณ์เสียอาหารไม่ย่อยเหรอ นั่นสิ คนอะไรหล่ออย่างกับเทพบุตร แต่ดุอย่างกับยมบาล สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ และหากใครอยากสนับสนุนช่องเรา ก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย่ ให้เสียงภาคโดย น่องไก่